ต้นนี้เป็นต้นที่ได้มาจากต้นเสียบยอดนะครับซื้อมา หนึ่งพันสองร้อย บาทจากคนสุโขทัยนะครับก็จำชื่อสวนไม่ได้แล้วก็ค้นคว้าทีหลังนะครับ เราก็มาดูพฤติกรรมของมันนะครับหลังจากที่เราทราบว่า มันมีการสลัดใบทิ้งแล้วนะครับจนร่วงหมดหลังจากร่วงหมดแล้วเรางดน้ำทันทีครับ ไม่ต้องทำอะไรมากกว่านั้นพอรดน้ำพองดน้ำนะครับเว้นการให้น้ำแล้วนะครับมันก็จะมีการ แตกตาออกมาในลักษณะนี้ครับ ครับ อันนี้คือตานะครับตาอาจจะเป็นตากิ่งตาข้างอะไรประเภทนี้ที่เราเห็นทั่วไป แต่ตาพวกนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ อันนี้ตาข้างก็เช่นเดียวกันกันนะครับตาที่อยู่ระหว่างซอกใบนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าให้น้ำนะครับทีนี้ถ้ามันเจอฝนมันก็จะมีใบพร้อมกระดอกออกมาในลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม นะนะเพราะฉะนั้นดอกของมันจะเป็นลักษณะอย่างไร นะครับ อดอกของมันก็จะมีสีชมพู นะครับสวยงามไหมครับ ถ้าผู้ชมจะเห็นว่า ถ้าดอกที่สมบูรณ์พร้อมที่จะให้ให้ผลแล้วเนี่ย ดอกจะมีช่อใหญ่ ฐานรองดอกจะใหญ่ กับก้าน ก้านชูดอกก็จะยาว นะครับ อาจจะเป็นลักษณะนี้หลังจากที่มันบานแล้วเรียบร้อยนะครับสักหนึ่งวันสีมันก็จะเริ่มซีดนะครับ จากสีชมพูก็กลายเป็นสีขาวลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ดอกที่ได้รับการผสมพันธุ์แล้ว นะครับกับดอกที่ไม่ได้รับการผสมพันธุ์จะสีแตกต่างกันนะครับ ด้านซ้ายมือที่มีลักษณะออกสีเหลืองๆนั้นก็คือดอกที่ไม่ได้รับการผสมพันธุ์ มันก็จะเริ่มเหี่ยวและก็ฝ่อไป ส่วนที่ได้รับการผสมพันธุ์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มันก็จะ เริ่ม ฐานรองฐานรองดอกนะครับก็จะมีการขยายขนาดขึ้น ก้านดอกนะครับฐานรองดอกนี้ ตรงบริเวณฐานที่ชูชูดอกนี้มันก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นยาวขึ้นนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วฐานรองดอกตรงนี้นะครับก็คือบริเวณรังไข่นั่นเองก็จะมีการขยายตัว นะครับก็มีการขยายตัวใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ระหว่างดอกที่ได้รับการระหว่างดอกที่ได้รับการผสมกับดอกที่ไม่ได้รับการผสม ก็ไปที่น่าชื่นใจนะครับท่านผู้ชม นะครับเสร็จแล้วเราก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะครับอันนี้คือหลังจากที่มันได้รับการอันนี้ก็คือดอกที่ได้รับการผสมพันธุ์แล้วนะครับเบนของปลายกิ่ง ปลายกิ่งนี้ มันก็จะมีใบอ่อนนะครับ ติดออกมานะครับข้างๆนี้เพื่อมีการสังเคราะห์แสงเพื่อเลี้ยง เพื่อมีอาหารเลี้ยง ดอกเลี้ยงต้นเลี้ยงผลใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับนี่ไปตามธรรมชาติของมันนะครับ ดอกที่รับการผสมพันธุ์แล้วนะครับกลีบดอกก็จะร่วงไปนะครับแล้วก็เห็นฐานรองดอกโตขึ้นนะครับทีนี้เราก็มาดู ส่วนที่ ได้รับการผสมและก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะ ก็จะมีสองผลที่เห็นชัดเจนขณะนี้ที่ ได้รับการผสมพันธุ์แล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับอันนี้เห็นท่านผู้ชมเห็นไหมครับนะก็มีขนาดใหญ่ขึ้นขณะนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะร่วงไหมนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลของแอปเปิลนี้ผมก็คิดว่าไม่น่าจะแตกต่างกับ ทุเรียนอะโวคาโด หรือไม้ผลอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนี้ ก็ปล่อยให้มันติดสักระยะหนึ่งแล้วค่อยๆ ให้น้ำ นะครับ เพื่อให้มันขยายแล้วก็ดำรงชีวิตต่อไป คลิปที่ผมนำมาลงนี้ก็ ก็บอกเป็นนัยยะให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่า อนาคตข้างหน้าประเทศไทยก็อาจจะสามารถปลูกแอปเปิลในที่ราบได้ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นภาคเหนือเท่านั้นนะครับ ในภาคอีสานที่จังหวัดชัยภูมิ ก็มีการปลูกและก็ได้ผลดีเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เราก็มารู้จัก คุณสมบัติเบื้องต้นของมัน นะครับ ดูเกี่ยวกับการแตกกิ่ง นะครับ แตกตาดอก แตกตาใบ นะครับตาใบกับตาดอกนั้นมาด้วยกันถ้าหากว่าเราอยากได้ดอกให้งดน้ำแต่ถ้ารดน้ำหรือเจอฝน ดอกมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นใบ นะครับ เพราะฉะนั้น ไม้ผลเหล่านี้แอปเปิลเหล่านี้ไม่ยากเกินกว่าความสามารถของ ชาวนาชาวไร่ชาวสวนของคนไทยได้เลยนะครับเพียงแต่เรารู้จักสังเกตและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ ก็นำสิ่งดีๆมาฝากกัน นะครับสำหรับท่านที่ปลูกแล้วปีสองปีนะครับอาจจะมีดอกแค่นั้นเองแต่ยังไม่ติดผลเนื่องจากว่าการสะสมอาหารของต้นนั้นยังไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสะสมอาหาร จนกิ่งมันใหญ่ต้นมันสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วสักระยะหนึ่งประมาณสามปีถึงสี่ปีมันก็จะให้ผลผลิตเช่นเดียวกันนะครับ อขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สิ่งที่ผมปลูกตรงนี้นะครับไม่ได้ปลูกเพื่อการค้าแต่ปลูกเพื่อทดลองเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมข้างหน้าวันข้างหน้าที่มีโอกาสมาเที่ยวสวนมาเยี่ยมสวนอาจจะได้ดูผลไม้แปลกๆแล้วก็ถ่ายรูปก็ให้ความสุขแก่คนที่มาเยี่ยมเยือนสวนของเราเพราะฉะนั้นสวนของเราก็ต้องมี จุดที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับ